อร่อยที่บ้านเมนูสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับพลทำคุกกี้ที่ต้องบอกว่าอร่อยที่สุดมาฝากนะครับคุกกี้ตัวนี้นะครับมีส่วนประกอบที่บอกได้เลยว่าทุกคนหลงรักแน่นอนนั่นก็คือถั่วแมคคาเดเมียนัทนะครับและคุกกี้สูตรนี้ก็มีชื่อว่าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกล้วยแมคคาเดเมียครับ ก่อนอื่นนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่าวิธีการทำสั้นมากและรวดเร็วเปิดเตาอบเลยครับ150 องศานะครับสำหรับกล้วยนะฮะไม่ต่างจากเค้กกล้วยหอมเลยก็คือว่าเราจะต้องใช้กล้วยที่แบบว่างอมๆหน่อยนะครับอย่างเนี้ยครับทำเค้กก็อร่อยทำคุกกี้ก็อร่อยนะครับส่วนประกอบต่อไปนะครับถั่วแมคคาเดเมียนะครับเป็นถั่วที่ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าเผื่อเราทานประจำเนี่ยเราก็จะได้ธาตุเหล็กได้แมกนีเซียมได้วิตามิน B นะครับเราหั่นครึ่งแล้วกันครับพอแล้วครับ แล้วก็พักไว้นะครับส่วนประกอบครบแล้วนะครับวิธีการทำง่ายมากๆที่เหลือไม่มีอะไรแล้วนะครับเนยครับผมเนยอันนี้เป็นเนยที่พลเอามาพักที่อุณหภูมิห้องนะครับน้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายขาวครับ แล้วก็ให้เครื่องจักรทำงานแล้วนะครับเราใช้หัวตีใบไม้นะครับหรือใบพัดนะฮะเดินเครื่องครับ ระหว่างที่เราตีเนยนะครับเราก็มาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆนะครับของแห้งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์พลชั่งไว้แล้วนะครับแล้วก็มีเกลือเศษ1/4ช้อนชาถ้าเราใช้เนยเค็มเราไม่ต้องใส่เกลือนะครับแต่พลใช้เนยจืดเบกกิ้งโซดาประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปครับแล้วก็ผสมครับตัวแป้งคนๆนิดนึงคนให้กระจายนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะร่อนครับผม กล้วยนะครับ เรานี่ฮะบดครับ บดแล้วเราก็ใส่กลิ่นหอมของวานิลาลงไปเล็กน้อยครับ เนยกับน้ำตาลพอเข้ากันดีแล้วนะครับไข่ไก่1ฟองครับผม ปาดข้างโถเล็กน้อย แล้วก็ตีต่อนะครับให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันดีครับอีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เด็กๆทุกคนชอบนะฮะผู้ใหญ่ก็ชอบครับช็อกโกแลตชิพครับ ช็อกโกแลตชิพเนี่ยจะแตกต่างจากช็อกโกแลตทั่วไปนะครับก็คือว่าเขาจะทนความร้อนได้มากกว่าดังนั้นเวลาที่เรานำไปอบเนี่ยครับรูปทรงของเขาก็ยังจะอยู่ตัวเป็นรูปหยดน้ำสวยๆนะครับเราใช้ช็อกโกแลตชิพค่อนข้างเยอะนะครับ330 กรัมนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับผมยกหัวตีให้ดูนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเราใส่กล้วยลงไปครับ กล้วยก็จะเป็นส่วนประกอบของเหลวนะฮะ หลังจากนี้นะครับเราตีเบาๆแล้วครับ พอเข้ากันเล็กน้อยแล้วนะฮะ ใส่แป้งไปเดี๋ยวจะรวมตัวกันได้ดีครับ ใส่แป้งแล้วก็ตีด้วย speed ที่เบาๆครับ พอแล้วครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราใช้มือปาดเอานะฮะ นี่นะฮะส่วนประกอบออกมาประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ช็อกโกแลตชิพนะครับไม่ต้องใส่หมดนะฮะ พอเหลือไว้ประมาณนิดเดียวพอครับ เหลือไว้ประมาณสัก 20% นะฮะแล้วก็ถั่วแมคคาเดเมียนัทลงไปเลยครับ เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันเอาละครับคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกล้วยแมคคาเดเมียของเราเนี่ยนะครับพร้อมที่จะเข้าเตาอบแล้วครับเดี๋ยวเราเตรียมถาดอบแล้วก็รองกระดาษไขเลยครับ ใช้ความร้อนค่อนข้างต่ำนะครับ150 องศาครับเวลาที่เราใช้ประมาณ 24 นาทีนะครับ ผลใส่เข้าไปก่อนถาดหนึ่ง ระหว่างถาดแรกอยู่ในเตาอบนะครับเราก็เตรียมถาดที่2ได้ครับ คุกกี้ของเรา นี่นะฮะบอกแล้วว่าต้องเว้นระยะให้เขาด้วยนะครับน่ารับประทานไหมครับพักให้เย็นก่อนนะครับประมาณสัก15 นาทีก็พร้อมรับประทานครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นคุกกี้อีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นสูตรที่เราสามารถทำง่ายๆอร่อยที่บ้านได้ครับคุกกี้สูตรนี้มีชื่อว่าคุกกี้ช็อกโกแลตชิพกล้วยถั่วแมคคาเดเมียครับ แฟนๆ YouTube นะครับถ้าไม่อยากพลาดเมนูอาหารดีๆและก็รายการพลพรรคนักปรุงนะครับง่ายๆครับแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ